สวัสดีครับผมบอมครับผม
บูมคนเดิมครับผม ก็วันนี้นะครับผมพอเรามาทำอะไรครับผม
เรามา รีวิวกีต้าร์ครับผม
ครับผมกีต้าร์ตัวนี้นะครับผมราคาครับ
600 บาทเท่านั้นเองนะผม
ครับผม600 บาทถ้วนนะครับผมก็เอาขึ้นมาดูเลยดีกว่าครับผม
แทมน้ำนาเรมนี่นะครับ
ก็เป็นกีต้าร์สีดำนะครับผมตรงขอบจะเป็นสี แดงนะครับผมแดงออกชมพูนะครับผม
แดง
ก็กีต้าร์ตัวนี้ราคา600 บาทนะผมราคาเต็มของมันก็คือ
2,000 กว่าๆนะผมก็เป็นสีแดงเลือดหมูตรงขอบๆอะครับผม
ครับผมผมขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้เนาะนะครับผม แล้วก็กีต้าร์ตัวนี้นะครับผมซื้อมาเป็นกีต้าร์มือสองเนาะไปซื้อต่อเขามานะครับผม ก็เป็นกีต้าร์ตัวเต็มนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวจะมาดีดเสียงให้ฟังกันนะครับผม
ครับผมก็เริ่มเลยเนาะ
ฟังเลยครับ Let's go.
ประมาณนี้นะครับผมก็ touching ที่เขาปรับมาให้เนาะคือมันต่ำนะผม
คือมันค่อนข้างต่ำนะครับเวลาเล่นเสียงโน้ตก็อาจจะออกมาแต่มันก็ออกมาน้อยนะครับ
ครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้เริ่มต้นเล่นกีตาร์เนาะเพราะว่า touching มันเขาตั้งมาให้ต่ำมากนะครับผม คือมันดูดีนะผู้ชมเอาจริงมาก600 บาทตัวเต็มด้วยผมก็เขาไม่แถมอะไรให้เลยผมแค่ตัวกีต้าร์อย่างเดียว600 บาทผมตัวว่ามันคุ้มไหมครับเพราะว่ามันคุ้มมากเลยนะราคามือหนึ่งมันอยู่ประมาณ 2,000 นี้ 2,000 กว่าๆนะครับผม
ครับผมก็คลิปนี้เนาะพวกเรามารีวิวกีต้าร์ให้รับชมกันนะครับผมก็ ถูกมากเลยแหละนะครับผมแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับก็ผมได้ถามเขาแล้วนะคือเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นกีต้าร์ตัวนี้ผมก็ซื้อมาก็เอามาวางไว้ไม่ค่อยได้เล่นเนาะนะครับผมก็กีต้าร์ตัวนี้นะผมไซส์ 41 นิ้วนะครับผมเป็นกีต้าร์สีดำนะครับโอเค นะผมไหนดีสักทีสิ
ดีเลยเหรอ
โอเคนะผมลองเล่น intro ให้เขาฟังสัก intro หนึ่งครับ
ครับผม โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนได้ฟัง intro เพลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ครับผมโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะไม่รู้จะเล่นอะไรให้ดูแล้วนะครับผมก็กีต้าร์ตัวนี้นะผมก็เหมาะสำหรับมือใหม่เอามากๆเลยนะครับผมก็ตั้งเสียงตั้งสายมาก็สำหรับมือใหม่จริงๆนะครับก็ เอาไว้เพื่อฝึกจับคอร์ดคืองอดคาบเนาะมันค่อนข้างจะง่ายนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ผมฝากกด
ไลค์ครับผม subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับผม
คลิปหน้าถึงคลิปอะไรก็
รอรับชมกันดีกว่านะครับผม
เพราะเราจะผลิต
คลิปดีๆออกมาให้รับชมนะครับผมแล้วก็ถ้าทุกคนผมอยากให้พวกเรารีวิวกีต้าร์รุ่นไหน ราคาเท่าไหร่และหาซื้อยังไงเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปบอกให้นะครับผม
ครับผมก็บอกมันได้เลยว่าอยากให้รีวิวกีต้าร์รุ่นไหนนะครับถ้ามันไม่แพงจนเกินงบพวกเราเกินไป ก็จะหามารีวิวให้นะครับ <laughs> โอเคเนาะนะผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
ครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จากวันที่เขาเจอเธอ ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้วเยื่อใยที่เคยให้กัน เธอแบ่งปันให้เขา ทุกคราวที่เจอกัน มันเจ็บและช้ำ ทุกครั้งในใจ ในวันที่เธอเจอเขา ต่างคนต่างมองสมตาซึ้งใจ รู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหม เธอแอบมีใจให้กันอย่าปฏิเสธกับฉันว่ามันไม่จริง ยิ่งเธอสบตามองกับเขา จิตใจของเบาโพยบินไม่นานสักวันความจริงจะกระจ่างใจ เก็บใจให้เขาไปเลย ลองเอ่ยมาสักคำ บอกกับฉันว่าเธอจะมีรักใหม่ คนอยู่ไปก็ช้ำร้อยคำความห่วงใย มันหมดความหมาย เมื่อไม่มีกัน ในวันที่เธอเจอเขา ต่างคนต่างมองสมตาซึ้งใจ รู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหม เธอแอบมีใจให้กันอย่าปฏิเสธกับฉันว่ามันไม่จริง ยิ่งเธอสบตามองกับเขา จิตใจของเบาโหยบิน ไม่นานสักวันความจริงจะกระจ่างใจ ไม่นานสักวันความจริงจะกระจ่างใจ